กรรมเก่าเหรอ กรรมเก่าก็คือการกระทำเจ้าของเก่าๆนะที่มันสะสมมา แก้ยังไงเหรอ มันก็ไม่ได้ไปอะไรยากนะ ถ้ามันจะมาขัดขวางการปฏิบัตินะก็ปฏิบัติเลยแหละนะก็หยิบอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดมาปฏิบัติก็ไม่ได้ยาก เพราะว่าการทำอานาปานสติมันเป็นการทำอริยมรรคมีองค์แปดหรืออานาปานสติมันเป็นการแก้กรรมเก่าอยู่แล้ว กรรมคือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจนะก็แค่นั้นเข้าใจไหมล่ะ การมามีสติอยู่ลมหายใจมีสติอยู่ที่กายกายดีวาจาดีใจดีมันก็แก้กรรมเก่าแล้ว กรรมในปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลมีสติรู้ลมปั๊บอดีตมันก็ไม่มีอนาคตมันก็มีแต่ปัจจุบันและปัจจุบันมันก็กายดีวาจาดีใจดีอยู่ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะเข้าใจไหมล่ะเปรียบเสมือนเขาเรียกว่ามีมารผู้มีบาปนะจะมาเอาวิญญาณของจะมาเอาไอ้ตัวจิตของพระหรือของใครเนี่ยท่านหนึ่งเห็นไหมแต่ไม่เห็นเพราะว่าจิตดวงเนี้ยมันอยู่กับปัจจุบันนะไม่เห็นนะมันจะไม่เห็นนั่นแหละนะพอเข้าใจนะและครูบาบอกว่าการทำอานาปานสติก็อย่าลืมเจริญเมตตาจิตไปด้วยนะเจริญเมตตาจิตแล้วก็การใช้ชีวิตนี่ก็ทานเนี่ยก็คือทานอารมณ์ไปด้วยนะทานความโกรธไปด้วยนะความโกรธความโลภความหลงนี่นะแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วถ้ามันรู้จักว่าเจ้าของจะตายปุ๊บนี่ความโกรธความโลภความหลงเนี่ยมันจะแทบขาดสิ้นลงไปเลยนะมันเป็นตัวสำคัญมากอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือการพิจารณาอสุภกรรมฐานหรือพิจารณาความตายเสริมเข้าไป ผลของมันคือผลตรงๆเลยเกิดความเบื่อหน่ายไร้กำหนักไม่อยากได้ไม่อยากดีไม่อยากเด่นไม่อยากดังก็แสดงว่ากิเลสตัณหาต่างๆ มันก็ขาดสะบั้นลงไปมันถึงไม่อยาก เพราะมันรู้ความจริงว่าร่างกายนี้มันพร้อมที่จะตายอยู่ตลอดเวลานะเข้าใจไหมผลของมันนะถ้าอย่างนั้นนะเห็นไหมล่ะภิกษุตั้ง500นะมาพิจารณาสุภกรรมฐานเองนะถึงไปหลอกให้เณรนี่ชึบชึบชึบตั้ง500ท่านมันก็เป็นวิบากของท่านด้วยส่วนหนึ่ง แต่ผลของมันคือมันจะเกิดความเบื่อหน่ายนะมันจะเกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากเด่นไม่อยากดังไม่อยากมีอยากอยู่เฉยๆอยากเตรียมตัวตุยเลยแหละนะเข้าใจนะมีคำถามอะไรอีกไหม
จริงค่ะ